สวัสดีครับพี่น้องชาวพีทุกท่านครับนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับฮิม QuickServ นะครับนี่นะฮะผมมี QNAP นะ NAS Storage นะครับซึ่งก็อาจจะไม่ใช่รุ่นที่ใหม่ที่สุดนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นรุ่นนะครับที่หน้าตาค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็เขาดีไซน์มาเนี่ยให้เหมาะกับการใช้ลักษณะของเป็น Home Use มากกว่านะครับถ้าดูจากตัว body แล้วก็วัสดุนะครับแต่ว่าจะว่าไปแล้วนะครับพวก QNAP นะครับหรือว่าพวก NAS พวกนี้เราก็สามารถไปใช้ในระดับขององค์กรได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นที่แรงมากนะครับตัวนี้นะครับเรามีชื่อรุ่นว่า TS นะครับ 462-2G นะครับ TS 462 นะครับ โมเดลที่ลงท้ายด้วยคำว่า 2G เนี่ยก็คือว่าเขามีตัว System Memory มาให้นะครับอยู่ที่2 GB นะครับดูไปแล้วเนี่ยอาจจะน้อยถูกไหมครับแต่อย่างที่ผมได้เกริ่นมาแล้วนะฮะเขาดีไซน์มาในการใช้ในบ้านเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย concurrent นะครับหรือว่าการใช้งานพร้อมๆกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย รุ่นเนี้ยนะครับสตาร์ทมาเนี่ยสเปคอาจจะไม่ได้สูงนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไปใช้งานนะครับมากกว่า 1 คนหรือว่าหลายๆคนในออฟฟิศเนี่ย recommend นะครับแนะนำให้เพิ่มตัว memory ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวผมมาให้ทุกท่านให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับมาดูเรื่องของตัวสล็อตแล้วก็ปุ่มที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับไล่เรียงไปเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะฮะมีปุ่มกดนะครับที่เป็นปุ่ม power นะครับกดแล้วกรึกๆตรงนี้นะครับด้านข้างนะครับเป็นไฟ information นะครับตัวเครื่องเวลาเปิดจะมีไฟขึ้นมานะครับไฟสถานะ LAN นะครับถ้าเราเสียบสาย LAN นะครับไฟก็จะกระพริบนะฮะตัว ที่เป็นโลโก้เหมือนสีดำสีขาวซ้อนกันตรงนี้นะครับเป็น ไฟสัญลักษณ์ของการ Copy นะครับหมายถึงว่าถ้าเรามีการต่อพวก external USB hard disk อะไรพวกนี้นะฮะแล้วเรากดปุ่มข้างล่างนี้นะครับไฟตัวนี้ก็จะวิ่งนะครับเป็นการ Copy จาก device ที่อยู่ภายนอกนะครับโยนข้อมูลเข้ามาเก็บไว้ข้างในนะฮะหรือว่าจะเป็นการซิงค์นะครับระหว่างอุปกรณ์ภายในและภายนอกนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วน 4 ดวงตรงนี้นะครับ1 2 3 4 ก็จะเป็น ไฟของ hard disk นะครับถ้าเราใส่ดิสไว้กี่สล็อตเนี่ยไฟก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับส่วนด้านล่าง นะฮะอันนี้บริเวณด้านหน้าด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น USB แบบ 3.2 Gen 2 นะครับซึ่ง รองรับความเร็วในการ transfer ข้อมูลสูงสุดอยู่ที่ 10 กิกะบิตเลยนะครับถือว่าเร็วมากๆนะฮะอันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ body สีขาวนะครับเป็น พลาสติกนะฮะเราไม่ค่อย เห็นนะครับรุ่นของ QNAP ที่มันเป็น body ปิดๆพวกนี้สักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสล็อตที่เราเห็นช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ที่แบบดึงเข้าออกได้ที่เป็น hot swap นะครับแต่ตัวนี้เขาดีไซน์มาเน้นในเรื่องของความสวยงามเป็นหลักนะครับก็เลยมีฝาครอบตรงนี้มาให้ สำหรับการเปิดช่องนะครับเพื่อให้เรา manage หรือว่าจัดการตัวฮาร์ดดิสก์ได้เนี่ยนะครับเราต้องมาที่ด้านข้างเครื่องก่อน โดย default เนี่ยถ้ามันล็อกอยู่เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับเราแค่กดลงมา เสียงกรึกอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เลื่อนฝาเคสออกมาเห็นไหมครับนิดเดียวนะครับจากเมื่อกี้เลื่อนปุ๊บออกมานิดเดียวเปิดออกมาได้เลย ฝาเคสไม่มีอะไรนะครับเป็นพลาสติกธรรมดา นะครับมีแค่โลโก้ QNAP นิดเดียวนะแล้วก็เราก็จะเห็นกับสล็อตใส่ฮาร์ดดิสก์ นะฮะซึ่ง เป็นช่องใส่ดิสก์ขนาด 3.5 นะครับ 3.5 นิ้ว ตัวเครื่องนะครับรองรับดิสก์ที่เป็น 2.5 นิ้วด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องยึดน็อตนะครับจากตัวถาดเดี๋ยวผมดึงให้ดูดีกว่านะครับว่าวิธีการถอดเข้าถอดออกเป็นยังไงบ้างเราต้องกดตรงนี้เลยนะฮะกดด้านบนแล้วก็สไลด์ออกมา ในเครื่องนี้มีดิสก์อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วเห็นไหมครับว่าดึงออกง่ายมาก นะครับถ้าเราต้องการยึดดิสก์ที่เป็น 2.5 นิ้วเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะมีตำแหน่ง ของการขันน็อตอยู่ นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในตัวกล่องที่เขาให้เรามาเนี่ยเขาจะมีน็อตมาให้ด้วยนะครับเราไม่จำเป็นต้องหาน็อตภายนอกนะฮะ โอเคนะครับอันนี้เป็นดิสก์ Iron Wolf นะครับ ไม่ได้มาเป็น default กับเครื่องนะครับลูกค้าท่านไหนต้องการใช้ดิสก์ขนาดเท่าไหร่เนี่ยต้องแจ้งกับทาง ฝ่ายขายด้วยนะครับ อันนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลย4ลูกนะครับอันนี้เป็น tray เปล่าๆนะครับถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วนะผมให้ข้อมูลไปนิดนึงแล้วกันครับจริงๆเราไม่ต้องยึดน็อต นะครับเราสามารถที่จะเอียงดิสก์สอดเข้าไปนะครับได้เลยเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมีเดือยที่เอาไว้ล็อกดิสก์ ที่เป็นขนาด 3.5 อยู่แล้วก็จะสะดวก นะครับ ดิสก์ที่รองรับนะครับก็จะเป็นดิสก์ที่เป็นพวกดิสก์ SATA นะครับเดี๋ยวนะผมสไลด์ด้านเอียงเข้าไปผมเลยไม่รู้ว่ามันตรงล็อกหรือเปล่า โอเค ดิสก์ SATA นะครับเป็น SATA 3 นะครับ speed อยู่ที่ 6G นะครับหรือว่า6 กิกแต่ว่าท่านไหนนะครับจากใช้ดิสก์ที่เป็นพวก solid state เนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขามีเทคโนโลยีเรื่องของพวก Cache Accelerator นะครับหรือว่าการเร่งความเร็วในการอ่านข้อมูลโดยใช้ตัว SSD นะครับเป็น caching จริงๆแล้ว QNAP มีฟีเจอร์เนี่ยมาให้ทุกรุ่นนะครับเพียงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะก็ยังรองรับดิสก์ที่เป็น M.2 ด้วยนะครับแบบ SSD อีก 2 ตัวติดตั้งภายในอ่ะไหนๆพูดถึงแล้วดึงให้ดูอีกรอบดีกว่านะครับว่า SSD อยู่ตรงไหน นะครับผมขอถอดออกให้หมดเลย อยู่บริเวณด้าน ฝาตรงนี้นะครับด้านในตรงนี้ นะครับจะมีมา ให้อยู่นะครับเป็น M.2 ที่เป็น PCIe นะครับมีมาให้2สล็อตนะครับขนาดก็จะเป็น 2280 นะครับหรือว่า maximum ตัวการ์ดเนี่ยอยู่ที่8เซนนะครับสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ช่อง Memory นะครับไหนๆเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด2ช่อง นะครับเป็น Memory เหมือนกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับเราเรียกว่า SODIMM นะฮะตัวเนี้ยนะครับที่ผมได้เกริ่นไปข้างต้นแล้วว่าให้มา2 GB แต่ตัวเครื่องจริงๆอ่ะ support maximum อยู่ที่ 16 นะครับ16 GB เลยหมายถึงว่าถ้าท่านไหนเนี่ยเอาไปใช้งานเยอะๆข้อมูลเยอะๆใช้งานพร้อมกันเยอะๆรันหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรด Memory ได้นะครับในแถวละ8 GB 2 แถวใส่เข้าไปได้เลยบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่เขาให้มา2 กิกเนี่ยมันค่อนข้างน้อย ไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าท่านใช้งานคนเดียวก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานพร้อมกันหรือรันหลายแอปเนี่ยผมว่าน่าจะช้าอยู่เหมือนกันนะครับก็ recommend ให้เพิ่มตัว memory ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวพวก mainboard นะครับแล้วก็พอร์ตต่างๆที่เขามีมาให้เราได้ใช้งาน ตัวรุ่นนี้นะครับเป็น CPU Intel นะครับ Intel Celeron นะครับ N4505 ตัวนี้นะครับ Physical Core จริงนะครับมี2 core นะครับแล้วก็สามารถรันพร้อมกันได้2 thread ด้วยเป็น2 core 2 thread ความเร็วสูงสุดในการประมวลผลนะครับอยู่ที่ 2.9 GHz นะครับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับก็เป็น base CPU ที่เป็น Intel จริงๆก็อาจจะรุ่นเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ Intel นะครับในการประมวลผลด้วย มาดูด้านหลังกันนะฮะ ตัวนี้นะครับพัดลม นะครับพัดลมระบายอากาศในขนาด 12 เซน นะครับตัวใหญ่นะครับตัวนี้เงียบมากถ้าเปิดเครื่องขึ้นมานี่ผมลองเปิดแล้วนะฮะ มีพอร์ตนะครับ USB 3.2 Gen 2 มาให้ด้วย 1 พอร์ตเป็นสีแดง ตัวนี้นะครับสีจะเหมือนด้านหน้าตัวเครื่องเมื่อกี้ที่เราได้ดูกันไปแล้วนะครับก็คือเป็นแบบ USB 3.2 Gen 2 ความเร็ว 10 นะครับกิกะไบต์เช่นเดียวกันนะฮะ ตัว USB อีก 2 ช่องตรงนี้สีดำนะครับเป็น USB แบบ 2.0 นะฮะก็เสียบ device เก่าๆพวก Legacy device อะไรพวกนี้นะครับได้เลย ตัว HDMI การประมวลผลนะจริงๆมาจากตัว CPU Intel นะครับที่เป็น Intel UHD ซึ่งเป็น GPU ที่ integrate อยู่ใน CPU อยู่แล้วนะฮะตัวนี้รองรับ นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 4K นะครับ 4K นะครับแล้วก็ความถี่อยู่ที่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับไปต่อจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆได้สบายเลยครับดูหนังฟังเพลงได้เลย ตัวพอร์ต LAN ตัวนี้ integrate มาเลยนะครับที่มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.5 GHz หรือว่าท่านไหนที่สวิตช์ที่บ้านนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่มาเชื่อมต่อเนี่ยความเร็วอยู่ที่1 กิกก็สามารถวิ่งได้นะครับก็จะ down speed ลงมาตามอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดตรงนี้ก็จะเป็นตัวพอร์ตอะแดปเตอร์นะครับที่เป็น power in ซึ่งในชุด เขาก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้ด้วย นี่ นะครับอะแดปเตอร์ขนาด 90 วัตต์ นะครับให้มาในกล่องเรียบร้อยเลยแล้วก็ต่อตรงนี้ได้นะฮะ ตัวนี้ Kensington Lock นะครับเผื่อว่าท่านไหนอยากจะยึดอุปกรณ์ไว้นะครับการเคลื่อนย้ายนะครับการขโมยต่างๆตรงนี้นะฮะก็ซื้ออุปกรณ์เสริมมาแล้วก็ล็อกไว้กับพวกเสาหรือว่าโต๊ะทำงานได้ ช่องด้านบนนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะเขาจะเป็นสล็อตที่เราสามารถอัปเกรดตัวการ์ดที่เป็น PCI Express ได้ที่เป็นแบบ low profile นะครับสั้นๆ ตัวนี้ support PCI Express ที่เป็น Gen 3 นะฮะ Gen 3 X2 ตัวอุปกรณ์นะครับที่ compatible ที่ทาง QNAP เขาแจ้งมานะครับหลักๆก็จะมีพวกอย่างเช่นพวกการ์ด Wi-Fi 6นะเผื่อว่าท่านไหนอยากจะทำงานแบบไร้สายไม่อยากต่อพอร์ต LAN นะฮะหรือว่าจะเป็น พอร์ต USB ที่เป็น Extend ขึ้นมานะครับท่านไหนบอกว่า USB ไม่พออยากได้พอร์ตเพิ่มก็สามารถซื้อการ์ดเพิ่มได้ รวมไปถึงตัวพอร์ต LAN เองนะครับที่เขา support พอร์ต LAN ที่เป็นแบบ multi gig ด้วย ก็คือความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 10 gigabit per sec ได้ dual port เลยนะครับแล้วก็รองรับแบบ multi gig ด้วยนะครับเผื่อว่าต้องการวิ่ง 5 gig หรือว่า 2.5 gigabit เนี่ยก็สามารถซื้อการ์ดมา support ตรงนี้ได้เลย ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับแต่ว่าเราถอดฮาร์ดดิสก์แล้วไงนะครับถ้าใส่ฮาร์ดดิสก์มาเต็มเนี่ยก็ น้ำหนักก็จะมากขึ้นคือน้ำหนักเนี่ยตามสเปคอยู่ประมาณ 2-3 โลแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเรายกเองสบายนะครับบริเวณรอบๆก็จะมีพวกช่องระบายอากาศนะครับอันนี้เป็นด้านข้างของตัวเครื่องด้านนี้มีช่องระบายอากาศ ด้านบนไม่มีอะไรเรียบๆนะครับด้านข้างด้านนี้ก็ เป็นสติ๊กเกอร์การพวกลงทะเบียน Service Portal ต่างๆแล้วก็ด้านใต้เครื่องนะฮะ ก็จะมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่แล้วก็มียางรอง นะครับสำหรับเราไว้ตั้งได้มั่นคงขึ้นนะครับกันลื่นด้วย นะฮะก็ โอเคประมาณนี้เลย ครบและสเปคทั้งหมดนะครับ มาพูดถึงตัวซอฟต์แวร์บ้างนะครับตัวเนี้ยใช้ OS ตัว QTS นะครับ 5.x ผมใช้คำว่า 5.x ละกันเพราะว่า QNAP เองเนี่ยมีการอัปเกรดนะครับพวกเฟิร์มแวร์ OS ต่างๆเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าท่านไหนเคยใช้งานมาก่อนเนี่ยจะทราบนะครับบางทีรันงานไปอาทิตย์หนึ่งมีอัปเดต patch อีกแล้วนะครับซึ่ง QNAP เนี่ยเขาไม่ได้ เขามีการอัปเกรดเรื่องพวก Security นะครับแล้วฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ใช้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าบล็อกของเราที่ซื้อมาวันนี้จะล้าหลังนะครับ QNAP เขายังดูแลเราต่อนะครับหลายๆบล็อกที่ผมใช้มาเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้เป็นปกติ นะครับก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆแล้วก็ความปลอดภัยใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวผมประกอบกลับให้ดูดีกว่านะครับผมจะใส่ดิส กลับไปทีละลูกนะครับ จริงถือถนัดมากเลยนะครับเพราะเหมือนมีหูหิ้วมาให้ด้วยนี่ผมถือมือเดียวสบายเลยนะครับ สไลด์ครับเลยกลึก สี่ลูกเลย ครับ พูดถึงเมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงตัว OS ไปเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีตัว เป็น ROM เนาะนะครับที่เป็นแบบ Dual Boot ขนาด4 กิกนะครับซึ่งใน ROM เนี่ยเขาก็จะติดตั้ง OS นะครับซึ่งตัวนี้มันฝังมาอยู่ในเครื่องนะครับเราอาจจะไม่ค่อย ได้สังเกตเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขาใช้ดิสที่เป็นแบบ ROM เนี่ยแยกมาให้เราสำหรับติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการของ QNAP มานะครับหรือว่าเจ้า QTS มาให้เราด้วย นะครับ โอ้โหปิดง่ายมากเลยอะยังไม่ทำอะไรเลยมันสไลด์เข้าไปเฉยเลย มันดูดนะครับอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับผมแค่วางฝาเข้ามาว่ามันดูดเข้าไปเลยเหมือนเป็นบานเลื่อนอันนี้เยี่ยมเลย เราปิดแล้วนะครับอย่าลืมล็อกด้วย <laughs> เป็นไงบ้างครับ สำหรับตัวนี้ Accessory พูดไปแล้วอะแดปเตอร์มีนะครับสายไฟมีน็อตมี นะครับแล้วก็มีอีกอันหนึงก็คือตัว สายแลนนะครับสั้นๆ อันนี้น่าจะสักประมาณสัก1เมตรนะครับมาให้เราด้วยเส้นหนึ่ง นะครับก็จะเป็นทั้งหมดที่มีอยู่ในเจ้าตัว TS 462 2G ตัวนี้นะครับงั้นผมสรุปเลยแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยนะครับผมมองว่าเหมาะกับการใช้งานที่เป็น Home use ละกัน หรือว่าถ้าเป็นออฟฟิศเนี่ยคงจะต้องเป็นออฟฟิศขนาดเล็กๆนะครับ เพราะว่าตัว default ของเขาเนี่ยให้สเปค Memory มาค่อนข้างต่ำนะครับถ้าไหนอยากจะไปใช้งานร่วมกัน ก็แนะนำให้เพิ่ม Memory ขึ้นมาแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ expand disk ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า CPU เขาค่อนข้างต่ำนะครับ เราคงไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับพวก JBOD หรือว่ากล่องขยายพื้นที่ดิสมากๆในอนาคต เพราะว่า ผมว่า performance มันอาจจะไม่ได้ดีขนาดที่จะมา control แบบดิสขนาดที่เป็นหลายๆร้อยเทราไบต์นะครับ ก็อาจจะใช้งานที่ลักษณะของส่วนตัวซะมากกว่านะครับ ก็สวยดีไซน์ดีนะครับ วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ วางไว้ที่ห้องทำงานครับที่บ้านนะครับ ผมว่าวางไว้ที่ห้องนอนนะเครื่องเงียบมาก สิ่งที่ได้ยินอย่างเดียวคือเสียงฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมเคยลองดูแลนะครับ เสียงดิสแก๊ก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 สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันรบกวนเราเนี่ยนะไม่ใช่ตัวเครื่องของ QNAP นะครับ แต่ว่าเป็นการอ่านเขียนของตัวดิสที่เป็นจานหมุนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ก็ขายดีนะครับ หน้าตาสวยแหละก็เลยขายดีด้วย ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อนะครับเซลล์ของทาง QuickServ เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ครบถ้วนเรียบร้อยครับ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวผลิตภัณฑ์ในลำดับถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ